สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี46 Amulet นะครับ ก็วันนี้ มี พระสมเด็จนะครับนี่ คะแนนแพพันนะครับ ปี2510นะครับ นี่ แล้วก็ คะแนนแพพันนะครับ ปี2519นะครับ ก็เป็นรุ่น1กับรุ่น2นะครับ ผม ก็จะมาสอนดูนะครับ แล้วก็เปรียบเทียบครับจุดเทคนิค ในการดูรุ่น1รุ่น2ครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมต้องสิงห์บุรีครับ ฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ช่องทางในการติดต่อนะครับ นี่ครับ Line แอดนะครับ มี at sign นำหน้าครับ TG 63ตัวนะครับ ผมยินดีรับเช่าพระ ถึงบ้านนะครับ ใครมีพระเครื่องดีๆนะครับ อยากจะออกนะครับ ก็บอกต้องสิงห์บุรีได้นะครับ นี่ Line แอดนี่ครับ ให้ลูกๆหลานๆนะครับสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ที่ทำไม่เป็นนะครับ นี่ใส่แอดนำหน้าครับ แล้วตามด้วย TG 63ตัวนะครับ เดี๋ยวไปดู เทคนิคในการดูพระดีกว่าครับมา นี่ คะแนนแพรพันนี่ผมรู้สึกว่าต้องแกะกรอบดีกว่า มาดู ก็ต้องแกะ กรอบให้สมาชิกดูดีกว่าครับ จะได้เทียบขอบ ด้านข้างรายละเอียดนะครับ ในการแยก พิมพ์ เนี่ยบางทีวิธีแงะนะครับ หลายๆท่าน แกะแล้วผมเคยเจอนะครับ นี่ บางท่านนะครับ พระพวกนี้ครับ แกะด้วยการใช้เล็บ ใช้มีดหรือว่าใช้ของมีคมพวกนี้นะครับ นี่ต้องแงะประมาณ ช่วงนี้นะครับ นี่เห็นไหมนี่ ให้มันโดน หนังยาง ที่รองพวกนี้นะครับ นี่ ไม่ใช่ไปแงะในตัวพระนะครับ ทำให้ราคา drop ได้นะ ผมบอกได้เลยว่าโอ้โหเจอหลายเจ้ามากเลย ตอนแรกส่งมาพร้อมพระแบบเนี้ย <laughs> ในกรอบแบบเนี้ย แต่พอเจอตัวจริงแล้วเจ้าของแงะด้วยการแบบ เนี่ย ของมีคมพวกนี้พระผงครับมันละเอียดอ่อนนะครับ มันค่อนข้างจะ แตกหักง่ายครับอ่ะ นี่ก็เป็นคะแนนแพพันนะครับ ปี2510นะครับนี่เห็นไหม ผมบอกไว้เลยนะนี่ เพื่อนๆพี่ๆ FC นะ capture นะครับองค์นี้ไว้นะแล้วไว้เป็นองค์ครูนะครับ ไว้ศึกษาได้นะครับเห็นไหม พระ ค่อนข้างคมนะครับและพิมพ์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะครับลงรักปิดทอง เห็นไหมครับมิติพระ สวยเดิม แล้วดูขอบด้านข้างดิโอ้โห นี่ขอบต้องเป็นแบบนี้นะครับ ขอบพระต้องเป็นแบบนี้ครับ นี่เห็นไหม ใคร ฟังไม่ทันหรือดูไม่ทันก็ย้อนไปดูอีกรอบได้นะครับนี่ นี่มิติพระต้องเป็นแบบนี้นะนี่เป็นคะแนนแพรพันนะครับ นิยมนะครับปี2510นะครับ แล้วไปดูรุ่น2นะครับ รุ่น2ผมขออนุญาตไม่แกะซีลนะครับเพราะว่าพระค่อนข้าง ซีลมาแล้วก็อยู่ในสภาพสวย ก็เอามาสอนดูแบบนี้ดีกว่านะครับเห็นไหม แตกต่างกันนะครับพิมพ์ นี่แตกต่างกันนะครับพิมพ์ เทคนิคดูรุ่นนี้ครับแท้ๆดูง่ายนี่เห็นไหม ยันจะเอียงขึ้นเลยยันจะเอียงนะฮะเห็นไหมครับนี่ เอียงไปทางซ้ายนี่ครับเห็นไหม ซ้ายมือทางนี้นะครับนี่เห็นไหมครับแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่ จำพิมพ์แค่นั้นนะครับแบบนี้ ส่วนตัวผม ของเก๊ยังไม่เหมือนนะครับ นี่และแบบนี้ทองในพิมพ์นี่ดูง่ายเลยครับ ทองในพิมพ์นี่ดูง่ายเลยครับ ก็เทคนิคนะครับ ความรู้ดีๆนะเดี๋ยวเราลองมาเทียบกัน นี่ ดูสิ รุ่นหนึ่งนะครับ ปี2510รุ่นแรกค่อนข้างจะพิมพ์เล็กกว่านะครับ นี่เห็นไหมแตกต่าง อย่างเห็นได้ชัดนะครับ ทั้ง รายละเอียดและมวลสารเนื้อหานี่ค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับหลายๆท่านยังสับสนนะครับเกี่ยวกับ คะแนนแพรพันรุ่นนี้ครับนี่บางทีส่งมาให้ผมโอ้โห ตีราคามาเป็นรุ่นหนึ่งนะครับแบบนี้ยังเล่นหลักพันนะครับส่วนองค์นี้นะครับนี่ ถ้าเป็นพิมพ์กรรมการนะครับ อยู่ที่ราคาหลักพันนะครับตอนนี้ยังไม่ข้ามหมื่นนะครับ นี่ ใครมีแบบนี้ครับก็ลองส่งมาดูนะครับ นี่ วิธีเทคนิคในการสอนดูนะครับ เปรียบเทียบแยกพิมพ์1และพิมพ์2รุ่น1และรุ่น2นะครับ ใครมีคำถามก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ คิดว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์พอสมควรนะครับสำหรับ เพื่อนๆสมาชิก หลายๆท่านนะครับ อ่ะ สำหรับใครที่อยาก จะออกพระนะครับหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ คิดถึงต้องสิงห์บุรีนะครับนี่ ช่องทางในการติดต่อนะครับ Line แอดนะครับ TG63 ตัวนะครับ มีพระสิงห์บุรีนะครับนึกถึงต้องสิงห์บุรีนะครับโดยเฉพาะหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ อ่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้คลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับสวัสดีครับ